ผักอีตูมาปลูกนี่
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ สิบสามธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เออคือบ่ปาด
ค่ะ ได้ยินอยู่เจ เจ้าเอิ้นเฮ็ดหยังล่ะ
ผักข่อยกำลังงาม
พูดนะท่านผู้ชม เอิ้นมาเบิ่งตาผัก เจก็ได้
อ้าว
มานี่มานี่มานี่เจมานี่
เป็นหยัง
มานี่จะเว้าหนึ่งสู่ฟัง มื้อนี้นะคะผู้ชม
แว่
แม่หมูกับมาอยู่ครัวเจลอตเตอรี่ครัวมาลงโปงเปงคือเก่า
ไปใส่มาใส่กับมาอยู่ตะขั้วมาลงโปงเป้งนี่นะ
มาชมตาผักงามเจลอตเตอรี่นี่แหละค่ะผู้ชมบ่ไปใส่จักเทีย
จะแก้วบ่จ้า
มื้อนี้
พี่น้องจ๋า
พูนนะ
เอฟ ซี มา
มาเด้อค่ะ
ขาดบ่ได้
มากินกาแฟน้ำเจลอตเตอรี่ขาดบ่ได้เพิ่นว่า
ขาดบ่ได้
ขาดบ่ได้ต้องกินตลอดเนาะค่ะมื้อนี้อากาศก็โอ้ยเริ่มร้อนเข้าคู่มื้อแล้วเนาะเจเนาะ
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน แม่น
พูนน่ะแดดร้อนค่ะผู้ชม
แม่นหยังคือได้ยินว่าสิมีหยังเว้าสู่เจฟัง
มื้อนี้จะมาเล่าความฝันสู่ฟังเจมาแปลความฝันซอยแม่หมูแหน่แม่หมูคือฝันจังซี่แม่หมูน่ะ
เอาเอา เว้ามา คันแม่นฝันมาเข้าครัวโลด
เอาก็เข้าครัวเว้าสู่ฟังแล้วเนาะ
<laughs> คำคำ
ค่ะมื้อนี้นะคะผู้ชมแม่หมูจะมาเล่าความฝันสู่ฟัง
อ่า
เอฟ ซี ก็ถามกันเข้ามาหลายนะคะ ว่าแม่หมูฝันละยังเนาะค่ะแม่หมูก็ฝันบ่ค่อยแม่นดอกค่ะผู้ชม มีงวดเข้างวดหลุดนะคะ
แม่น
แต่ว่าก็เอามาเล่าสู่ฟังคือเก่าถ้าฝันนะคะถ้าบ่ฝันก็คือบ่ได้เล่าสู่ฟังนะคะ คือจังซี่ดอกเจลอตเตอรี่
ฮะ
แม่หมูล่ะฝัน แม่หมูฝันว่าบ้านแม่หมูน่ะ เป็นงาน
อ่า
เป็นเป็นคือจังงานแต่งนี่ล่ะ คนใส่สูทขาวเต็มอยู่ แต่ว่าบ้านแม่หมูน่ะ เป็นบ้านหลังเก่าที่ยังบ่ได้เฮ็ดตะกี้นะเป็นบ้านไม้สองชั้นนะ
อืม
เป็นบ้านไม้สองชั้นแม่หมูก็เลยว่า เอ้าหมู่เจ้ามาหยังคักแน่กระดอกกระเดียแท้คือคนคือคือเต็มเฮียนแม่หมูอยู่แม่หมูว่าเนาะเขาเจ้าเลยว่าเขาเจ้ามักจัดงานแต่งว่าซั่นแต่ว่าเหลียวเบิ่งแต่เขาเจ้าก็ใส่ชุดขาวเบิดทุกคนเด้
อ่า อ่า
เขาเจ้าสิเข้าพาขวัญกำลังสิสู่ขวัญสู่หยังอยู่
อ่า
ป๊าดหมู่เจ้าก็คือเป็นตาอยากหัวแท้แม่หมูว่าจังใดจะมาจัดงานเฮียนข่อยเลยว่าจั่งซี้อันคือบ่ไปจัดเฮียนเจ้าของบ่หม้องนี่ล่ะมันคักแล้วว่าซั่นเขาเจ้าว่า
อุ้ย
บัดนี้อันพ่อลุงของแม่หมูน่ะ เพิ่นละถือศีลมาให้เอาว่าซั่นรางวัลของขวัญว่าซั่นห่อศีลงัวน่ะ มีฮอดเพียฮอดหยังพร้อมเด้เจ้
เอาแม่นเจ้าสิโศกบ่แม่น
เฮ้ยแม่นอยู่บ่
เอาอีหลีดิโอ้ยหน้าใหม่ก่อนสิได้ความฝันแล้วไม่ไม่แล้วเอาโอ๊ตเอาเอาสอนสู่เอฟ
อดเอาเอาฟังซะก่อน
ซีฟัง
ฟังก่อน แต่ว่าแม่หมูก็เลยว่าอู้ว่าซั่นอันเอามาให้เฮ็ดหยังเอาโลดเอาโลดซั่นเพิ่นเอามาให้เอาไปลาบสู่หมู่เพิ่นกินว่าซั่นเอาอยู่
เอาบ่ล่ะ อุ้ย
แต่ว่าที่ที่ที่แม่หมูแปลกใจนะ
อืม
ลูกชายแม่หมู ลูกชายแม่หมูนี่อายุยี่สิบห้าปีเลยเด้
แม่น
แต่ว่าในความฝันนี่เพิ่นยังเป็นเด็กน้อยอยู่แหม
อ่า
ปักนี่ยังเป็นเด็กน้อย ประมาณห้าหกปีนี่แหละ
ค่ะ
เลยมาจูงแขนแม่หมูนี่ แม่แม่ว่าซั่นเพิ่นว่า
โอ้
ไปไปไปนี่กับปักว่าซั่นเพิ่นว่า
เออ
มาจูงแขนแต่ลูกเพิ่นตัวน้อยๆแต่ตอนนี้ลูกชายแม่หมูนี่ใหญ่เลยเด้จนได้ลูกไผ่แล้วจนได้หลานแล้วนะคะแต่ว่าตาเห็นเพิ่นน่ะเป็นเด็กน้อย
ลูก ลูกไผ่ได้หลานแล้ว อืม
ประมาณห้าปีหกปีนี่แหละมามาดึงแขน
อ่า แม่น
มาดึงแขนแม่หมูน่ะ ว่า สิพาไปไปหยังไปหยังแม่หมูก็ถามลูกว่าไปหยังไปหยังว่าซั่นเพิ่นว่า บาดนี้ไปไปไปพ้อบ่อกุ้ง
อืม
บ่อกุ้ง กุ้งสดเต็มถาดอยู่
อ่า
แต่ว่าลูกชายแม่หมูบ่เอา ไปเอากุ้งเน่า
ฮะ
เอากุ้งเน่า อืมเอากุ้งเน่ามาให้แม่หมูน่ะแม่เอานี่ว่าซั่นแต่ว่าบ่เอาหลายเด้เจ้
อืม
เอามาให้สองโต
อุ๊ย
อือแม่ว่าเอ้าแม่หมูเลยว่าอุ้ยกุ้งบ่อึดบ่อยากว่าซั่นแม่หมูว่าเป็นหยังคือบ่เอากุ้งสดมาให้แน่ว่าซั่น
แม่หมูเอาบ่ล่ะกุ้งเน่า
ลูกอยากได้แหม
ก็เลยเอา
เอาเอาแม่เอาก็จับกุ้งเน่ามาให้แม่หมูตอนเป็นโตสีเป็นกุ้งเน่าเป็นมันจะออกสีชมพูเลยเด้อืม
เก้าหนึ่ง
แม่นบ่เจ้
กุ้งเน่ากับเก้าหนึ่งอ่ะเดียว
แม่หมูก็คิดว่าจังซั่นล่ะ
บาดนี้สองโตบ่
แม่น
เจ๊เจ๊ได้คอนเทนต์เจ๊เด้อสองเก้าหนึ่ง
แม่นคือแม่หมูคิดเลย
คิดบ่
แม่น
มันกุ้งสองโตเด้กุ้งกับกุ้งเน่า
แม่หมูก็คิดว่า กุ้งสองโตวกุ้งเน่า
แมน
กุ้งเน่ากับเก่าหนึ่งเนาะ
อืม
แต่ว่ามันมันเน่ามันจนเป็นสีชมพูนะเอาแค่สองตัวแม่หมูเลยว่าอุ้ยกุ้งบ่อึดบ่อยากเป็นหยังคือบ่เอามาให้แม่กุ้งน่ะเป็นหยังคือเอากุ้งเน่ามาให้เพิ่นเลยว่าเอาเอาแม่ว่าเจ้าเงินทางไหนมาซื้อเพิ่นสั่น
อืม
เพิ่นเลยมาเฮียนว่าสั่นสิไปขายเขามาใส่ค่ากุ้งเพิ่นนั่นว่าสั่นเอาให้ได้ว่าสั่นเพิ่นว่า
อืม
บอกแม่น่ะเอาเอาเอาว่าสั่นเอาจังได๋ถ้าบ่มีเงินสิเอาสิเอาอันข้าวเอาข้าวไปขายละมานี่ว่าสั่นโอ้ยแล่นน้ำกลลูกเจ้ <laughs> แล่นแล่นน้ำกลลูกจังไดจังอันนี่เนาะ
กะสิเก้าหนึ่งหั่นล่ะ
แม่นบ่
เพราะว่ากุ้งเน่านี่ลัทธิไผก็สิเป็นเก้าหนึ่งกุ้งเน่ากุ้งมันสองโตก็สิสองเก้าหนึ่ง
ค่ะ แม่นแม่หมูก็คิดคือเจเลยแม่หมูก็ตีเป็นกุ้งสองโตวนะคะผู้ชม
อืม แม่น
กุ้งสองตัวคือเก้าสองเก้าหนึ่งแม่หมูตีแบบนี้หรือว่า
ค่ะ แปลแบบ
เอฟ ซี แปลเป็นตัวใดซอยแม่หมูเนี่ย
แล้วก็
ซอยแม่หมูแปลเนี่ย
ซอยมาซอยมา
ค่ะ คอมเมนต์มาบอกแม่หมูได้นะคะผู้ชมแต่ว่าแม่หมูมักมักสองเก้าหนึ่งนี่แหละค่ะ
แต่ว่าเจ๊ก็มักจังซั่นล่ะแต่ว่าแม่หมูมักจังใดก็
แต่ว่าบ้านเลขที่แม่หมูนั่นบ้านเลขที่หนึ่งสองสี่เจ้ฟังดีๆบ้านเลขที่แม่หมูหนึ่งสองสี่
อ๋อหนึ่งสองสี่
ค่ะ
ก็สิโซกสิมานล่ะติแม่หมู
ค่ะ แต่ว่าก็ตรงกับเก้ากับอันสองเก้าหนึ่งเด้ค่ะตัด
เจ๊เจ๊คันเจ๊
เนาะ
อ่า
ค่ะ แต่ว่าถามว่าอายุคนฝันอายุเท่าไหร่แม่หมูอายุสี่สิบสี่ปีนะคะ เกิดพศสองสี่นะคะผู้ชมเพื่อมาเพื่อชอบน้ำแม่หมูนะคะ เอาเป็นแนวทางนะคะ เดี๋ยวแม่หมูเขียนให้นะคะก็เพื่อมักเนาะบ่มักกับ
เพื่อมักเพื่อชอบเพื่อเอฟซีมัก
ค่ะบ่มักกับบ่เป็นหยังค่ะ
ก็เว้าสู่กันฟัง
บ่มักกับเป็นหยังเว้าสู่กันฟังเป็นแนวทางความฝันเอามาเล่าสู่กันฟังนะคะ เพื่อได้โชคได้มานำกันนะคะ เอาเดี๋ยวแม่หมูเขียนให้ค่ะ อ่ะค่ะผู้ชมแคปหน้าจอนะคะ เป็นแนวทางความฝันแม่หมูนะคะ แม่หมูกับฝันว่าลูกชายนะคะ ฝันว่าอยู่เฮียนแม่หมูเป็นการเป็นงานเนาะค่ะ เป็นงานแต่งนะคะผู้ชม แล้วก็ลูกชายแม่หมู เพิ่นพาไปเอากุ้งเน่านะคะผู้ชม แม่หมูกับเจลอตเตอรี่ก็เลยแปลให้นะคะผู้ชม แปลสองเก้าหนึ่งนะคะ กุ้งสองตัวกุ้งก็เป็นเก้านะคะ กุ้งเก้า กุ้งเน่าเก้าหนึ่งนะคะ ก็เลยแปลเป็นสองเก้าหนึ่งนะคะผู้ชม แล้วก็หนึ่งสองสี่นี่เป็นบ้านเลขที่แม่หมูนะคะ บ้านแม่หมูเป็นงานนะคะ เป็นงานแต่งแม่หมูก็เลยเอาบ้านเลขที่ลงให้นำนะคะ แต่ว่าก็ตรงกันอยู่ที่สองหนึ่งนะคะผู้ชม ตัดให้ก็คือ สองเก้าเก้าหนึ่งสองหนึ่งสองสี่หนึ่งสี่อายุแม่หมูสี่สิบสี่ปีนะคะ เกิดพศสองห้าสองสี่เพื่อได้โชคได้มาน้ำกันเนาะค่ะงวดวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะ เฮ็ดหยังอีกบัดนี้เจ๊ หิวข้าว
กินกาแฟแล้วก็หิวข้าว
โอ้ยกินกาแฟละ
อัดคลิปอยู่ค่ะ
กินกาแฟแล้วก็ หิวข้าวโอ้ปิ้งตับ
ปิ้งตับค่ะตะเวนค่ะ
โอ้ยกินกาแฟแล้วก็กินข้าวจักนั่นจังไดเนาะเจเนาะ
คนละปิ้งพ่อเอากับแม่หมูกับเจกับ
ค่ะ โอ้ยเจกินเลยค่ะ
เอา กินเป็นตะลุ่ยปะ
โอ้กะบ่นั่นดอกปุ่นนะบ่บ่เก็บผักแก้มบ่เจ
บ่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 
ปุ่นนะเจเพิ่นกินข้าว
บายตับแล้วก็แล้วเก้บ่ได้กินยากนี่แม่หมู
ปุ่นนะ ไป ปุ่นนะเอากินเจกินเอาแม่หมูจะพาไปเบิ่งผักเจลอตเตอรี่ผักสวยๆฝักผักงามๆ
เนาะ
เอฟ ซี อยู่ไกลอยู่ไกล คันอยากกินผักน้ำเจลอตเตอรี่ก็มาเก็บเอาได้เจเพิ่นบ่แพงค่ะผู้ชมพุ่นน่ะเพิ่นหดน้ำจนล่มหมดแล้ว งามคักหลายอันนี้ เขาเอิ้นผักกาดวาซาบินะคะแต่ว่าคนอีสานเขาเอิ้นผักกาดหินนะคะผู้ชมพุ่นน่ะมะเขือก็กำลังงามกำลังเป็นหน่วยเป็นหมาก อุ้ยงาม อ่อนซ่อนผักเพิ่นพุ่นน่ะห้อยเพิ่นนั่นมามาหย่อนกินแล้วค่ะผู้ชม ผักหวานๆปลอดสารพิษ เพิ่นน่ะ เพิ่นปลูกไว้แมงลักเพิ่นก็มีชะอมเพิ่นก็มีมีทุกอย่างนะคะคุณผู้ชม บ่ละปลูกแต่บักพริกโอ้พริกก็ปลูกแล้วกำลังเป็นดอกพุ่นน่ะ ผักงามๆสวยๆเด้อค่ะผู้ชมพุ่นน่ะ เอา เป็นแนวทางความฝันนะคะผู้ชมเพื่อมักเพื่อชอบนำกันบ่มักบ่เป็นหยังเบิ่งซื่อๆก็ได้นะคะ แม่หมูฝัน ฝันก็มาเล่าสู่ฟังเนาะค่ะบ่ฝันก็บ่ได้เล่าสู่ฟังเนาะค่ะแต่ว่าแนวทางความฝันก็มีงวดเข้างวดหลุดนะคะผู้ชมเป็นแนวทางนะคะ แคปหน้าจออีกรอบนะคะแนวทางความฝันแม่หมูนะคะงวดวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะชุดสามตัวแม่หมูกับเจลอตเตอรี่กับแปรนะคะผู้ชม สองเก้าหนึ่งเพราะว่า กุ้งสองตัวนะคะผู้ชม กุ้งเน่าเก้าหนึ่งสองเก้าหนึ่งนะคะผู้ชม อันนี้บ้านเลขที่แม่หมูหนึ่งสองสี่เพราะว่าบ้านเลขเพราะว่าบ้านแม่หมูเป็นงานนะคะผู้ชมแม่หมูก็เลยเอาบ้านเลขที่ลงให้นำบ้านเลขที่หนึ่งสองสี่นี่ค่ะ ตัดให้ชุดสองตัวสองเก้าเก้าหนึ่งสองหนึ่งสองสี่หนึ่งสี่อายุสี่สิบสี่พศเกิดแม่หมูคือสองห้าสองสี่นะคะ แต่ว่าที่แม่หมูมักมักคักๆนะคะผู้ชม เน้นคักๆก็คือเก้าหนึ่งกับสองหนึ่งนะคะผู้ชม เพราะว่า ตรงกันกับบ้านเลขที่พร้อมนะคะเก้าหนึ่งกับกุ้งเน่านะคะผู้ชม กุ้งเน่าเก้าหนึ่งนี่แหละค่ะ แคปหน้าจอเพื่อมักเพื่อชอบเพื่อได้โชคได้มันนำกัน เป็นแนวทางแล้วค่ะโอ้เจแม่ทั้งกินเขาวทั้ง <laughs> เบิ่งโทรศัพท์ <laughs> เอาจะได้ก็ขอบคุณเจลอตเตอรี่นะคะ
ขอบคุณค่ะไม่กินตับน้ำกัน
ค่ะ กินข้าวกับปิ้งตับแม่หมูก็กราบขอบขอบคุณ เอฟ ซี พ่อใหญ่พ่อพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาสุขุสุคนนะคะ ให้โชคให้หมานนำกันพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ